สวัสดีครับผมนะครับอนุชาลุงไฮเตอร์วันนี้ครับขออนุญาตนะครับมารีวิวนะครับจำหน่ายรถขุดนะครับหนึ่งรายการนะครับเป็นรถขุดนะครับขนาด สอง ตันนะครับเป็นแบรนด์ KOMATSU รุ่นนะครับ พี ซี นะครับยี่สิบนะครับขีดเจ็ดนะครับซึ่งในหัวผมนะครับเอ่ยคำว่ารุ่น เจ็ด มีความอึดถึกทนความคุ้มค่าความน่าใช้นะครับเป็นรถที่ทรหดทุกอย่างนะครับคือสุดๆนะครับสุดโต่งสำหรับเรื่องความทนเลย รายการนี้นะครับคือเหมาะสำหรับลูกค้าที่เป็นมือใหม่หรือมือเก่าก็ได้ รวมไปถึงนะครับคือต้องการแบบเอาไปรถใช้งานแบบทุนน้อยๆใช้งานส่วนตัวก็ดี ใช้งานรับเหมารับจ้างก็ได้ รายการนี้นะครับเป็นรถที่มีความคุ้มค่านะครับแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับแล้วก็เป็นรถหนึ่งรายการที่ผมรู้สึกว่าอ่าเวลาขายแล้วเนี่ยมันจบจริงนะครับมันมีปัญหาตามมา แล้วก็เป็นรถหนึ่งรายการนะครับที่สเปคทุกอย่างนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับเชื้อเพลิงดีเซลนะครับขนาดสามสูบนะครับหัวฉีดระบบใบเล็กระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับบอกตรงว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงแบบสุดๆนะครับและส่วนรูปแบบปั๊มไฮดรอลิกนะครับเป็นปั๊มเฟืองนะครับโรตารี่ขนาดสามตอนนะครับซึ่งให้ความคงทนนะครับมากกว่าหลายๆค่ายนะครับส่วนรูปแบบนะครับคือ control นะครับเป็น control ลูกหมากคันชักนะครับอยู่ตำแหน่งด้านหน้าหรือ control ชกมวยนะครับหน้าปัดหน้าจอเรือนไมล์ดั้งเดิมนะครับเป็นอนาล็อกแต่เรา modify ใหม่นะครับเพื่อให้เป็นดิจิตอลเพื่อให้ดูเข้าใจง่าย เพราะว่าหน้าจอพวกนี้นะครับคือเป็นสิ่งสำคัญมาก คือถ้าบางทีเนี่ยคือลูกค้ามือใหม่อาจจะมองไม่รู้เรื่องมองไม่เข้าใจ อาจจะมองเบลอๆลางๆเนื่องจากของเก่า อันนี้เราติดตั้งให้ใหม่นะครับเพื่อให้มันมีความชัดเจนบอกตัวเลขเลยอย่างเช่น อุณหภูมินะครับคือขึ้น เจ็ดสิบ องศา แปดสิบ องศาก็จะเป็นตัวเลขเช่นนั้นเลย แต่ของดั้งเดิมเนี่ยไม่ใช่แบบนี้ ของดั้งเดิมเนี่ยจะเป็นขีดขึ้นมาเทียทีละ volume volume ซึ่งอันนั้นอาจจะเข้าใจยากก็ดูยากมาก อันนี้เราติดตั้งแก้ไขนะครับให้เรียบร้อยนะครับเช็คเรื่องความร้อนแบบเด็ดขาดนะครับให้ท่านนะครับพร้อมใช้งานได้ทันที ราคาค่าตัวนะครับผมเสนอแบบเบาๆแบบ soft ๆเลยนะครับผมเสนอเพียงแค่ สองแสนนะครับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับรวมบริการนะครับจะส่งให้ถึงหน้าบ้านหรือถึงปลายทางเลยนะครับแล้วก็ส่วนรูปแบบนะครับคือของแถมนะครับอย่างที่ผมขึ้นหน้าจอนะครับประมาณนี้นะครับมีทุกอย่างนะครับเป็นของซ่อมบำรุงนะครับแบบที่ทุกคนนะครับควรจะมีท่านไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มเติมมูลค่าของแถมมันก็ประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทแล้วนะครับแล้วก็นะครับที่ขาดไปไม่ได้นะครับคือเรื่องของ เงื่อนไขนะครับในการวางจองนะครับคือจองมัดจำกับเรา ห้าหมื่น บาทนะครับผมจะนับวันเวลาจะส่งให้ท่านได้เห็นนะครับอีกทีหนึ่งนะครับและก็รวมไปถึงนะครับคือจะมีเทรนเนอร์นะครับในการบอกข้อควรระวังวิธีการใช้งานเบื้องต้นทำเอกสารนะครับที่หน้าบ้านลูกค้าได้เลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับคืออ่าลูกค้านะครับคือติดขัดเรื่องไหน รู้สึกไม่เข้าใจตรงไหนนะครับสามารถนะครับคือสายตรงนะครับคือมาโทรคุยกับเราได้เลยแล้วก็ทางร้านเรานะครับมีจำหน่ายเรื่องอะไรครบวงจรนะครับอยากให้ท่านได้เห็นหน้าจอนะครับคือท่านใดสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวแยกหัวสว่านเจาะดินเครื่องตัดหญ้าแท็กเหล็กโซ่อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับเรามีนะครับมีสินค้ามากกว่า ห้าหมื่น กว่ารายการนะครับให้ท่านนะครับได้เลือกชมนะครับสำหรับนะครับคือสินค้านะครับคือต่างๆนะครับที่ผมนำเสนอนะครับท่านใดนะครับคือต้องการนอกเหนือจากคันนี้เราก็จะมีจำหน่ายให้เราจะส่ง add ไลน์มาแล้วส่งภาพส่งลิงก์ไปให้ท่านได้ชมนะครับสำหรับวันนี้ผมอนุชานะครับมวยเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ